สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนพร้อมด้วย brand ambassador หญิงทิติการครับมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวอร์แพนสูตรนวัตกรรมใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารเพิ่มประสิทธิภาพทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้เรามาอยู่กันที่หมู่หนึ่งครับตำบลเขาสมิงอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดสวนมังคุดแห่งนี้ครับมีอายุ 30-60 ปีจำนวน 270 กว่าต้นเจ้าของสวนนั้นนะครับเกษียณอายุราชการมาแล้วมาดูแลสวนซึ่งได้รับมรดกตกทอดมาก่อนหน้านั้นญาติพี่น้องได้ดูแลมาไว้นะครับท่านมาเห็นปุ๊บโอ้โหสวนของเราใบโทรมต้นโทรมน้องบอกว่าให้ตัดทิ้งซะเถอะท่านบอกไม่ได้ตัดใจมาใช้เวอร์แพนครับเป็นระยะเวลาถึง5ปีมาแล้วขนาดนี้ครับใช้ทั้งสูตรดั้งเดิมสูตรใหม่วันนี้ใช้สูตรใหม่ใช้ไรขึ้นท่านบอกว่าผลผลิต 800,000 เห็นที่สำคัญท่านบอกว่าผลผลิตเนี่ยมีถึง 3-4 รุ่นด้วยกันแต่ละรุ่นละรุ่นก็สมบูรณ์คนมาเห็นก็อยากจะได้ที่สำคัญอีกครับเพราะผลมันสวยนะครับไม่มีขี้กากหูของมันครับสีเขียวเข้มเต็มที่เต็มใจกับผลิตภัณฑ์3เกลอเป็นอย่างไรมาพบกับเจ้าของสวนและ brand ambassador ของเราครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ก่อนอื่นเจ้าของสวนช่วยแนะนำตัวสักนิดเถอะครับ
ครับผมชื่อสมเด็จหัตถแพทย์ครับชื่อเล่นชื่อติ๊ดครับ
brand ambassador ครับ
สวัสดีอีกครั้งนะคะ หญิงทิติการค่ะ ในนามของ brand ambassador ของบริษัท World Class Innovation นะคะ อย่างเมื่อสักครู่นี้นะคะที่มิสเตอร์เกษตรได้บอกไปว่าสวนแห่งนี้เนี่ยก่อนหน้านี้มีความโทรมจริง ๆ แล้วเนี่ยหญิงได้มองบริเวณรอบๆแล้วนะคะ มองไม่เห็นความโทรมเลยค่ะ
อ้าว
ไม่เห็นเลยจริงๆ
ก็เพราะอะไรครับ
เพราะอะไรนะคะ เดี๋ยวให้ท่านเจ้าของสวนได้เล่าให้เราฟังค่ะ
โอ้โห
ครับ
พี่ติ๊ดครับผมขออนุญาตในฐานะที่พี่ติ๊ดเนี่ยครับเกษียณอายุราชการนี้เกษียณเมื่อปีไหนครับ
ปี62ครับ
และเข้ามาดูแลสวนนี้อย่างไรครับ
ก็เข้ามา <laughs> ซับต่อจากน้องชาย
ค่ะ
น้องชายก็เคยดูแลมาตลอดตอนนั้นพี่ก็มาทำเองนะฮะก็เลยมาทำสวนมังคุดเอง
ค่ะ
ก็เริ่มต้นด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์ของเมืองแพนใช้บำรุงรักษาต้น
พี่ติ๊ดครับเรามีความรู้ด้านการดูแลมังคุดมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยมีเลยไม่เคยทำเลย
เอาสมัยคุณพ่อคุณแม่ปลูกเอาไว้ใช่ไหมครับ
เขาปลูกเอาไว้พี่ก็ไม่เคยเข้ามาดูอะไรทั้งสิ้น
ทำงานราชการอยู่ที่กรุงเทพ
ทำงานราชการ
เขาไปเรียนปุ๊บก็ไปทำงานเลยให้คุณพ่อคุณแม่ท่านดูแลและก็น้องชายดูแลมาตอนที่เรามานั่นนะครับมังคุดของเรามีลักษณะกายภาพอย่างไรที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าของเรา
ไปอยู่ ใช่ครับ โดยรวมนะฮะก็โอเคส่วนใหญ่ก็ดีแต่มีบางต้นนะฮะต้นมันจะโทรมใบเล็กแค่แกนไม่ดีอ่ะมันดูไม่แข็งแรงดูเปราะบางเงี้ยนะฮะ
อืม
ก็น้องชายก็มาแนะนำบอกว่าตัดทิ้งไปเลยแล้วปลูกใหม่พี่บอกไม่ตัดจะลองใช้เวิร์นแพนดูเขาบอกว่าลองฉีดบำรุงต้นไปก่อนเผื่อมันจะดีขึ้น
อืม
ก็ลองใช้มาตลอดโดยการฉีดของพี่นะพี่จะฉีดเบิร์นแพนนี่ครับที่ต้นลำต้นจนโชกนะฮะ
ค่ะ
แล้วกิ่งก้านทั่วทั้งต้นเลยนะแล้วก็ฉีดลงดินพื้นดินรอบโดยรอบโคนต้นนะฮะฉีดอย่างนี้มาอย่างต่อเนื่องนะฮะ
สิ่งที่เราเห็นหลังจากเราต่อเนื่องมาด้วยเนี่ยกลับมาก่อนเนี่ยที่น้องชายบอกให้ใช้เนี่ยใช้อะไรบ้างครับตอนนั้นที่
โอ้โหเมื่อก่อนใช้ยา ใช้ยามังคุดทิ้ง 4-5 ตัว
ค่ะ
โอ้โหใช้ยาหลายตัวมากมันรู้สึกสับสนปวดหัว
อืม
เวลาเอามาให้คนงานฉีดคนงานบอกว่าโอ้ผสมลำบากแล้วมันหลายตัวมากเกินไป
ค่ะ
พี่ก็ ใช้ไปปีแรกนะฮะก็โอเคก็ได้ผลผลิตก็โอเคนะแต่ต้นทุนมันเยอะเหลือเกิน
อื
มันสูงมาก
ม
อ๋อครับ
นะเลยเปลี่ยนใจก็ดีมีคนมาแนะนำเนี่ยเบิร์นแพนเนี่ยนะฮะก็ลองมาลองใช้ดูโอเคประสบผลสำเร็จ
ตรงนี้ ค่ะ
โอ้
นะดูดีขึ้นต้นที่เป็นแค่แกนตอนนี้มันดูดิฮะใบเขียวคือต้นแข็งแรงสมบูรณ์ถึงเวลาก็ออกดอกออกผลให้เราเต็มที่นะครับถ้าตัดทิ้งไปนี่
ค่ะ
กว่าจะปลูกมาได้ทีนี้ต้นทุกอย่างฟื้นหมดเลยฮะทุกต้นเลยที่ว่าต้นโทรมนะฮะและต้นที่ดีๆอยู่แล้วยิ่งดีหนักก็ไปอีกครับใบนี่หนามันวาวเลยครับต้นใบดกมากแล้วก็ผลผลิตดีเวลาถึงเวลาต้นสมบูรณ์แข็งแรงดีนะถึงเวลาจะออกดอกมันก็ออกเองพี่จะเริ่มฉีดเบิร์นแพนนี่มาตลอดนะฮะเป็นเดือนละ2 ครั้ง15 วันครั้ง15 วันครั้งฉีดมันตั้งเริ่มจากเดือนกันยาเริ่มฉีดเลยฉีดครั้งแรก
ค่ะ
พอจะถึงต้นที่ว่าเขาบอกว่าต้องมียาเปิดตาดอกใช่ไหมเคยได้ยินใช่ไหมฮะต้องเปิดตาดอกทุเรียนเปิดตาดอกมังคุดของเรามันไม่เคยไม่มี
ไม่มีเลย
ก็ใช้เวิร์นแพนเนี่ยเปิดตาดอกมันก็ออกดอกเองมันนะฮะ
อืมแค่สองซองนี้
สองซองนี้เท่านั้นนะฮะ
ก็เรียกว่าทุกอย่างครบถ้วนอยู่ในสองซองนี้
ครบถ้วนอยู่ใน2ซองนี้ไม่ต้องมีตัวอื่นอีกเลย ไม่ต้องมีบอกว่าแคลเซียมโบรอนอะไรไม่ต้องเพราะมันจะเป็นนี้อันยานี้มันจะมีธาตุอาหาร13ธาตุอาหารอยู่แล้วนะครับครบถ้วนไม่ต้องไปเอาอย่างอื่นมาใส่นะฮะทีนี้มังคุดก็จะโอเคมากถ้าฉีดอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ใช่ฉีดนานๆฉีดที
ค่ะ อืม
ฉีดอย่างต่อเนื่องเป็นระยะตัก15 วันครั้ง15 ครั้งก็เว้นไปเดือนละครั้งมั่งแต่พอถึงเวลาจะมีผลผลิตออกดอกนี่นะครับก็ฉีดบ่อยขึ้นเป็น10 วันครั้ง10 วันครั้งพอออกดอกปั๊บเนี่ยก็ฉีดเป็นอย่างต่อเนื่องจนถึงตอนนี้จะเก็บผลผลิตแล้วผิวนี่สวยมากผิวมันหูก็เขียวนะฮะฉีดเบิร์นแพนมาตลอดเมื่อวานเพิ่งฉีดไปเนี่ย
แล้วอย่างที่พี่ติ๊ดนะคะได้บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยใช้เวลาเราจะฉีดทีนึงเนี่ยใช้ถึง5ตัว
ใช่ใช่
แล้วตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนมาใช้แค่2ซองตรงนี้
สองซองตรงนี้
อยากจะถามว่าลดต้นทุนเนี่ยถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะได้เยอะไหมคะลดไปได้เยอะไหม
โอ้ครึ่งหนึ่งเลยนะ
ครึ่งหนึ่งเลย
ครึ่งหนึ่งเลยนะ
ไม่ธรรมดาจริงนะครับถามไปแล้วก็ภูมิใจไปกับคู่หูมหัศจรรย์นะครับสามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่จริงๆนี่เป็นผลผลิตของปี68ถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ครับผม
จะเก็บเสร็จสิ้นเดือนไหนครับ
คิดว่าน่าจะเดือนกรกฎานะปีนี้
ปี 68ตอนนี้เราอยู่ที่กลางเดือนเมษาถูกไหมครับ
ครับผม เมษา
เห็นทั้งหมดเนี่ยพี่ติ๊ดบอกว่ามันออกมาหลายรุ่นมาก นี่แปลกตรงไหนครับที่ความว่าแปลกว่าหลายรุ่นกับคนอื่นเขาแปลกจากเราไหม
ไม่แปลกครับเหมือนกันทุกสวนแต่ของพี่โชคดีไม่รู้นะใช้เวิร์นแพนหรือเปล่ามันออกรุ่นแรกมาเยอะพอสมควรอาจจะครึ่งหนึ่งของสวนเลยก็ได้
โอ้โหนะคะ
มีรุ่นแรกนะฮะ มีทุกต้นนะฮะแล้วผิวสวยลูกใหญ่
พี่ติ๊ดครับกรณีที่มันออกรุ่นแรกเนี่ยชาวสวนดีใจเนื่องด้วยเหตุใดครับ
อ๋อมันได้ราคา
พูดด้วยเสียงพร้อมกันเลยนะครับว่ามันได้ราคา
ว่าได้ราคามากเลยถ้าตอนนี้ถ้าเรามีนะกิโลก็ 250 ตอนเปิดครั้งแรกนะฮะ 250
โอ้อ๋อ ค่ะ 250
เนี่ยตอนนี้ผมก็เก็บไปขายไปบางส่วนก็ได้คนเดียวละ210 บาทอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
200อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือเป็นเขาเรียกว่ามังคุดรุ่นแรกก็จะได้ราคาแบบนี้แล้วหนูอยากจะทราบว่าถ้าแบบเป็นช่วงเวลาปกติของการขายอะค่ะจะอยู่ที่กิโลเท่าไหร่อะคะ
นะฮะ ใช่ใช่ อ๋อมันก็ลงเรื่อยๆเนาะ
ลงเรื่อย
ลงไปเรื่อยเหลือ200 100 180 150 270 80 30 ถ้าล่าสุดก็อาจจะเหลือ30
ๆก็จะลด ลดหลั่นลงมา
บาท
โอ
ครับก็มา
้
30 บาท 20 บาทเนี่ยรุ่นสุดท้ายนี่นะ รุ่นเดือนกรกฎาเนี่ยนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนของพี่ติ๊ดเนี่ยที่มีรุ่นแรกได้ราคาดี
เพราะมันได้เปรียบ
นะคะ ได้เปรียบตรงนี้เลย
ได้เปรียบตรงนี้เพราะว่าเรามีรุ่นแรกเราถึงขายได้ราคา
ค่ะ
ครับก็หมายความว่าสิ่งที่ชาวสวนต้องการก็คือออกก่อน
เอาก่อน
ได้ก่อน
ได้ก่อน
รวยก่อน
รวยก่อน
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีความภูมิใจว่าต้นทุนของเขาลดไปถึง 50% อันนี้ก็ถือว่าเป็นความพิเศษถูกไหมครับ
ใช่ 50% ครับผม
นี่เป็นส่วนสำคัญในการลดต้นทุนอีกเหมือนกันนะครับเพราะค่าแรงก็ถือว่าเป็นต้นทุนสำคัญถูกไหมครับถ้าเราฉีดซ้ำชั้นซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับโดยที่อาหารส่วนหนึ่งนะครับยาฆ่าแมลงส่วนหนึ่งแยกกันมันก็จะเสียค่าแรงงานเยอะนะครับ
ใช่ใช่ใช่ อืม แล้วก็แล้วยังมีในเบือนแผ่นนี่ก็มียาเคลือบใบด้วยนะ
อ๋อ
มันจะเคลือบใบเคลือบผลด้วยมันก็ไม่ต้องใส่ยาเคลือบใบ
โดย
โอ้โห
ไม่ต้องมียาไม่ต้องมียาเคลือบใบอีกตัว
คุ้มมาก
คุ้มมาก
โอ้นี่นอกจากว่าเกษียณอายุราชการอย่างมีความสุขแล้ว
ค่ะ
ยังศึกษาผลิตภัณฑ์อย่างลึกซึ้งด้วย
สุดยอดเลย
แล้วก็ถือว่าลงมือทำได้อย่างเข้มข้นเข้ม
ค่ะ
ครับ
แข็งนะครับท้ายที่สุดเนี่ยอยากจะบอกอะไรเกษตรกรที่เขาปลูกมังคุดแล้วเขารู้สึกว่าตัดทิ้งดีกว่าไปปลูกอย่างอื่นบางทีก็มองว่ามันยุ่งยากวุ่นวายกับการใช้สารเคมีหลายตัวเหลือเกินนะครับกับอาหารพืชที่เรียกกันว่าสามเกลอเวอร์แพนเนี่ยครับพี่ติ๊ด
ค่ะ
จะทำอย่างไรครับ
ก็อยากจะแนะนำเลยนะครับว่าลองเลยฮะลองใช้คู่หูมหัศจรรย์นะครับสำหรับฉีดมังคุดนะฮะทุกระยะ ทุกอย่างตอนเนี่ยไปเรื่อยๆนะฮะโอเคต้นจะสมบูรณ์แข็งแรงนะฮะถึงเวลาออกดอกก็จะออกเร็วถึงเวลาผลิตภัณฑ์ลูกโตแล้วก็จะสวยผิวก็มันผิวจะสวยลูกใหญ่นะครับ
โอ้โหนั่นก็คือส่วนกำลังใจนักการเกษตรที่รักมังคุดแล้วก็ไม่ยอมทอดทิ้งเพราะยังมีราคาถ้าท่านสามารถทำออกได้ก่อนรุ่นแรกก็เรียกได้ว่า250อย่างต่ำๆที่สำคัญท่านก็จะมีความสุขนะครับกับต้น พืชพันธุ์ที่มีอายุต้นไม้ครับไม่มีอายุจนกว่าเขากินอาหารครบเขาก็โตขึ้นไปเรื่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆวันนี้พี่ติ๊ดก็ได้ให้ทั้งความสุขในหัวใจของเกษตรกรไทยนะครับที่เรียกว่าช่วยเหลือเพื่อนพ้องพี่น้องนักการเกษตรอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับหลังจากเกษียณมายังทำหน้าที่นั้นอยู่ในฐานะน้องหญิงทิติ
ใช่
ค่ะ
การ brand ambassador ครับ
ค่ะ
เรามี3เกลอเวอร์แพนสูตรนวัตกรรมใหม่
ค่ะ
ซึ่งก็มาช่วยพี่น้องเกษตรกรเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ
น้องหญิงมองเรื่องนี้อย่างไรครับ
มองเรื่องนี้นะคะ ในความมั่นใจของผลิตภัณฑ์นะคะ หญิงเนี่ยมีให้เกินร้อยอยู่แล้ว และยิ่งได้มาเจอกับเกษตรกรตัวจริงที่ใช้จริงนะคะ อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอด้วยอย่างเช่นพี่ติ๊ดนะคะ กับสวนมังคุดนะคะ เราก็เห็นได้ว่าจากสวนที่เคยโทรมต้นที่เคยจะตัดทิ้งนะคะ วันนี้ค่ะกลับฟื้นคืนมาได้ และวันนี้นะคะแตะเกือบล้านนะคะ กับการนำผลผลิตที่จะไปจำหน่ายภายในปีนี้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะใครที่กำลังท้อแท้หมดหวังสิ้นหวังนะคะ ลองหันกลับมามองหรือว่าปรึกษากับ คนที่รอบรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เวอร์แพนของเราก็ได้ รับรองว่าความมั่นใจนะคะ แล้วก็ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะคะ เพิ่มกำไรวันนั้นค่ะ มันจะกลับมาที่เราค่ะ
ครับโอ้โหเรามีที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์นะครับจะเดินทางไปหาท่านทุกท่านที่โทรไปหาที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์3เกลอเวอร์แพนสูตรนวัตกรรมใหม่หัวใจของนักการเกษตรจะพองฟูครับกับความสุขที่ได้รับกับความยั่งยืนนั้นด้วยวันนี้แม่ต้องกราบขอบพระคุณหัวใจของนักการเกษตรตัวอย่างต้นแบบของผู้ที่ปลูกมังคุดหลังวัยเกษียณแล้วใช้อย่างมีจริงจังอย่างมีพลังและสร้างสรรค์ด้วยความรู้สึกที่อยากจะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรทั่วไปวันนี้เราทั้ง3ขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าครับกลับมาพบกันกับความยั่งยืนทางการเกษตรกับ3เกลอเวอร์แพนสูตรนวัตกรรมใหม่ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ